สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยเป็นสวนพฤกษศาสตร์แห่งแรกในประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกเช่นกันนะคะ
ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่พัฒนาการมาจากงิ้วทอง
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Wanverr Channel ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับหวานในช่องหวานว่า Channel อีกเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ หวานพาทุกท่านมาสัมผัสอากาศหนาวค่ะ แล้วที่หวานอยู่ตรงนี้ก็คือสวนพฤกษศาสตร์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ค่ะ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ หวานและอยากพาทุกท่านมาเดินเล่นกันค่ะ พร้อมกับสาระความรู้ดีๆ ก็คือในส่วนของพืชทนแล้งนั่นเองค่ะ ข้างในก็จะเป็นโซนไม้หนามนะคะ เป็นโซนกระบองเพชร แล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็นไม้อวบน้ำค่ะ ท่านก็จะสามารถได้เพลิดเพลินชมต้นไม้น้อยใหญ่นะคะ รวมไปถึงได้รับความรู้นะคะ แหล่งที่มาแล้วก็ชื่อสายพันธุ์ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพด้านในกันเลยค่ะ ต้นนี้นะคะก็เป็นต้นยูโฟเบียแลคเทล White Gloss ค่ะ ลักษณะสวยนะคะ เป็นสีขาวพาสเทล แล้วก็มีสีเขียวแซมๆนะคะ แล้วก็สีเหลือง เป็นต้นพาสเทลที่สวยมากๆค่ะ ตระกูล Hairy Green Aloe ค่ะ สวยงาม สามารถจัดแต่งสวนจัดแต่งร้านได้ด้วยค่ะ ต้นนี้พญานาคราชค่ะ หรือว่านาคราชนั่นเองนะคะ ก็เป็นไม้มงคลแบบหนึ่งเหมือนกันค่ะ ซึ่งสามารถนำไปไว้ในบ้านหรือว่าที่ทำงานได้ด้วยนะคะ สำหรับสายมูค่ะ นำไปตกแต่งได้เลย ต้นนี้หวานมีด้วยค่ะ ชื่อไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ ต้นนี้ถ้าอยู่ในที่ร่มนะคะ ใบก็จะเป็นสีเขียวค่ะ แต่ถ้าอยู่ในที่ที่โดนรับแสงแดดใบก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ ชื่อว่าเป็นแมมกล้วยหอมค่ะ โอเลดี้จะมีลักษณะเป็นปุยสีขาวๆ แล้วก็ดอกจะขึ้นเมื่อหน้าหนาวนะคะ ฤดูหนาวจะทำให้ดอกของแมมค่อนข้างเยอะ เพราะว่าจะขึ้นเป็นมงกุฎแบบนั้นเลยค่ะ ดอกของต้นนี้ค่ะ ชื่อว่า Silver Aloe Cactus นะคะ Mammillaria Nejapensis ค่ะ ดอกของเขาก็จะเป็นสีชมพูอ่อนรอบๆต้นแบบนี้เลยค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นแมมที่หวานมีค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วก็เหนื่อยกับการผสมเกสรด้วย เพราะว่าเวลาที่เขาออกดอกเขาก็จะออกดอกรอบๆต้นแบบนี้เลย นั่นก็คือแมมมิลาเลียฮุยซิโลพอชนั่นเองค่ะ ถัดมาเป็นตระกูลที่หลายๆท่านน่าจะคุ้นเคยดีค่ะ เพราะว่าเป็นยิมโนแคลิเซียมนะคะ มิหานั่นเองค่ะ ก็จะเป็นพืชทนแล้งนะคะที่หลายๆท่านชอบปลูกกันเลย และตอนนี้ที่นิยมก็คือจะเป็นในส่วนของ แอล บี แล้วก็ยิมโนด่างค่ะ ส่วนทางฝั่งโซนนี้ก็จะเป็นเมโลแคคตัสค่ะ เมโลก็จะมีแบบนี้นะคะ แล้วก็มีหมวกสีส้มๆแบบนี้ด้วยค่ะ อยู่ที่ความเก๋ไก๋ ชอบแบบไหนก็นำแบบนั้นไปอยู่ใกล้ๆไปเลี้ยงดูได้เลยค่ะ ต้นหางกระรอกก็จะมีลำต้นที่เป็นหนามสีแดงนะคะ แล้วก็จะเป็นดอกสีชมพูแดงแบบนี้ด้วยค่ะ น่าจะบานกำลังจะบานส่วนต้นนี้เป็นตุ่มดอกอยู่นะคะ ต้นนี้ก็คือตระกูลหางทองนั่นเองค่ะ อยู่ในตระกูลของอีคินอกนะคะ ซึ่งลักษณะเป็นหางทอง ต้นใหญ่ๆเลยค่ะ สามารถนำไปตกแต่งบ้าน หรือว่าร้านหรือว่าจัดสวนได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เขาอายุเยอะหลายสิบปี เขาก็จะโตแบบนี้เลยค่ะ ต้นใหญ่มากๆค่ะอลัง มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศเม็กซิโกนะคะ ค่ะ แล้วโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของนิ้วทองค่ะ ซึ่งต้นนี้ก็จะเป็นนิ้วทอง มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศเม็กซิโกนะคะ ลักษณะเป็นนิ้วสีทองค่ะ หลังจากที่เราชมนิ้วทองไปแล้วนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่พัฒนาการมาจากนิ้วทอง ก็คือนิ้วคริสนั่นเองค่ะ นิ้วคริสก็จะมีลักษณะเหมือนเป็นสมองแบบนี้เลยนะคะ ต้นชนิดนี้นะคะ ก็จะเป็นต้นที่เด็กๆค่อนข้างชอบเลยค่ะ เพราะว่ามีลักษณะเหมือนหูกระต่ายนั่นเองค่ะ แล้วก็ชื่อก็คือโอพันเทียนะคะ ถิ่นกำเนิดก็คือประเทศเม็กซิโก ต้นที่อยู่ตรงนี้นะคะก็คือตระกูลเฟอร์โลแคคตัสนั่นเองค่ะ ต้นใหญ่ก็จะมีลักษณะที่ ลำต้นสูงใหญ่นะคะ อวบอ้วนแล้วก็จะมีหนามสีทองไล่ตามสันภูแบบนี้ค่ะ คราวนี้ค่ะ หลังจากที่เราชมไม้หนามไปแล้วนะคะ หวานก็อยู่ในโซนของซัคคูเลนต์นั่นก็คือไม้อวบน้ำนั่นเองค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้อวบน้ำที่ชื่อม้าเวียนนะคะ ม้าเวียนเวลาอยู่ในที่ร่มเขาก็จะเป็นใบสีเขียวแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าโดนแสงแดดใบของเขาก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตอนนี้ก็เป็นกุหลาบหินนะคะ ถัดมาคือม้าลายค่ะ ม้าลายลักษณะของเขาก็จะเป็นเขียวตัดขาวเหมือนทางม้าลายนั่นเองค่ะ ต้นนี้คือต้นกระทิงค่ะ เขากระทิง ก็มีถิ่นกำเนิดในประเทศแอฟริกาค่ะ สายพันธุ์ไม้อวบน้ำที่หวานชอบก็คือกุหลาบหินค่ะ แล้วต้นนี้ก็คือกุหลาบหินกล้วยหอม ซึ่งมีลักษณะใบเป็นแบบกล้วยนะคะ คล้ายๆกล้วยหอมก็เลยชื่อว่ากุหลาบหินกล้วยหอม มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศบราซิลค่ะ ต้นที่มีลักษณะสูงโปร่งแบบนี้นะคะ ก็คือว่านงาช้างค่ะ ก็เป็นต้นที่หวานเห็นตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่มีนะคะ เอาไว้ประดับบ้านค่ะ ถิ่นกำเนิดของต้นงางาช้างนะคะ ก็อยู่ที่ประเทศเม็กซิโกค่ะ
นี่อะไรกัน
ต้นนี้ก็เป็นลิ้นมังกรด่างค่ะ ผิวของเขาก็จะเป็นลำต้นสีเขียวสลับกับขอบสีเหลืองแบบนี้นะคะ อันนี้คือลิ้นมังกรด่าง ส่วนทางนั้นก็จะเป็นลิ้นมังกรเขียวค่ะ ก็จะเป็นแต่ใบสีเขียวๆนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ หวานก็อยู่กับพี่นอค่ะ ซึ่งเป็นหัวหน้าส่วนประชาสัมพันธ์และการตลาดค่ะ สวัสดีค่ะพี่นอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หวานอยากจะให้พี่นอช่วยแนะนำประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมนี้หน่อยนะคะ
ค่ะ ก็ในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะคะ ก็สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ
ค่ะ
ก็มีกิจกรรมถือว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะ
ค่ะ
อ่า มอบเป็นของขวัญสู่ประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งภายในสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ย
ค่ะ
ก็ จะได้จัด จัดบูธ ในส่วนของ พันไม้นะคะ พันไม้แล้วก็
ค่ะ
พวกแคคตัสหรือว่าพวกไม้ใบ พวกไม้กระแสที่กำลังนิยมในปัจจุบันนี้นะคะ
ค่ะ อ่า
เพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาได้ชื่นชมแล้วก็หาซื้อกลับบ้านนะคะ
ค่ะ
และในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็คืนความสุขให้โดยการมีดนตรีในสวนด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ อ่า
แล้วก็ในส่วนที่จะรองรับประชาชนได้ก็ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
มุมร้านกาแฟ มุมเครื่องดื่มนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มุมชาสามฤดู ซึ่งเป็น
อ๋อ
ชาจากงานวิจัยของเรา
ค่ะ
แต่เราก็ยังไม่ได้นำขายที่อื่นเป็นการรายนะคะ
อ่ ค่ะ
ถ้าท่านจะดื่มเนี่ยก็ก็รบกวนนะเชิญมาดื่มที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์แห่งนี้ที่เดียวเท่านั้นในประเทศไทยนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องต้องเอ่อเรียนอย่างนี้ค่ะว่าสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยเป็นสวนพฤกษศาสตร์แห่งแรกในประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็นสวนพฤกษศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกเช่นกันนะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นสวนแห่งการเรียนรู้คู่ความเพลิดเพลิน เมื่อมาเที่ยวที่นี่แล้วเนี่ยก็นอกจากจะได้รับความสวยงามของพันไม้ก็ยังได้รับความรู้กลับไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จุดที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดเลย เมื่อเข้ามาที่สวนแห่งนี้ก็คือ
ค่ะ
จุดแรกก็คือ Canopy Walkway
อ๋อ
คือ ทางเรือนทางเดินเหนือเรือนยอดไม้
ค่ะ
คิดว่าคงไปไปมาแล้วมั้งคะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จุดที่สองก็คือกลุ่มโรงเรือนกระจกก็คือตัว Glass House ที่เรากำลังยืนอยู่ขณะนี้
ตรง นี้ ค่ะ
แล้วก็โรงเรือนที่เรายืนอยู่ขณะนี้เนี่ยเป็นโรงเรือนยอดฮิตหรือยอดนิยมนะคะสำหรับคนรุ่นใหม่ แล้วก็กลุ่มครอบครัวด้วยก็คือโรงเรือนแคคตัสหรือว่าโรงเรือนพืชทนแล้งนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วจุดที่สามเลยที่พลาดไม่ได้ก็คือพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ ซึ่งจริงๆแล้วพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติแห่งนี้เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต
อื
นะคะถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต
ม
แล้วก็เราใช้เทคโนโลยี
ค่ะ
สี่ ดี
ค่ะ
เข้ามาเป็นองค์ประกอบเพื่อที่จะให้เอาประชาชนเนี่ยเข้าไปศึกษาเรียนรู้แล้วก็สนุกสนาน
อืมค่ะ
เดี๋ยวเอาประชาชนจะคิดว่าพอใช้คำว่าพิพิธภัณฑ์ปุ๊บอ๋อน่าเบื่อ
ใช่
ที่นี่บอกได้เลยไม่น่าเบื่อนะคะ
ค่ะ
ที่นี่สนุกนะคะ เดี๋ยวลองเรียนเชิญไปนะคะที่สี่
ได้ค่ะ
ดี โฟร์ ดี ของเราซึ่งเป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่
ค่ะ อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
เราก็จะเห็นภาพของต้นไม้กินคน
อ๋อ
อ่า
เป็น เป็นภาพเคลื่อนไหวหรือเปล่าคะ
ใช่เป็นภาพเคลื่อนไหวใช่ใช่มีให้เล่นสนุกสนานค่ะ
ค่ะ ค่ะ
งั้นอุบไว้ก่อนต้องไปเอง
<laughs> ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่น้องมากๆนะคะ ก็ประชาสัมพันธ์ในส่วนของเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาที่สวนพฤกษศาสตร์แห่งนี้นะคะ ได้ทั้งความรู้ความเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็ได้ช็อปกระบองเพชรกลับไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเดินเที่ยวแล้วนะคะ ก็สามารถมาเลือกช็อปกระบองเพชรได้ค่ะ ก็จะมีทั้งโซนแคคตัสแล้วก็ไม้อวบน้ำนะคะ จะอยู่ทางด้านนี้เลย สำหรับท่านใดที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันแล้วนะคะ ก็จะสามารถเห็นภาพเคลื่อนไหวแบบนี้ได้เลยค่ะ บนหน้าจอมือถือนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าทุกท่านน่าจะสนุกเพลิดเพลินกับการชมต้นไม้น้อยใหญ่นะคะ ที่ทางเชียงใหม่จัดขึ้นที่นี่ค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านมาเที่ยวชมเยอะๆกันนะคะ เพราะว่าเราจะได้ศึกษาไม้ไปในตัวด้วยนะคะ เป็นความรู้ด้วย แล้วก็ได้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆกลับไปด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย